รู้แล้วก็อย่ารอช้า รีบตัดมาชำน้ำเปล่ากันนะ มะเขือพวงชำง่ายออกรากไวภายใน สิบห้า วันครับ แบบนี้เลย ชำได้ตั้งแต่อ่อนๆเลยนะครับ ยิ่งได้กิ่งกระโดงแบบนี้ ตัดเลยครับ ตัดยาวๆเลย นี่ วิธีการตัดนะครับ แล้วก็ ริดหนามออกก่อนก็ดีนะครับ นี่นะครับ พยายามตัดให้มี กิ่งยอดไว้แบบนี้นะครับ ปาดเลย นี่ได้แล้วครับหนึ่งข้อ ทีนี้มันมีเทคนิคตรงนี้ ให้เรา ปาดแผลยาวๆแบบนี้ครับ เพื่อ จะได้รากแบบนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหม ปาดเฉียงเนี่ยเขาจะได้ รากเยอะขึ้นนะครับ นี่ ถ้าเราปาดตรงๆรากมีแค่นี้ครับเพราะนั้นปาดเฉียงดีกว่านะ เขาจะมียอดเพราะนั้นตัดเหนือ เหนือแผลตรงนี้เหนือยอดตรงนี้อ่ะอ่ะได้อีกแล้วหนึ่ง อย่างนี้เราเอาใบออกเลย ตัดใบทิ้งเลยครับ นิดหนามนิดนึงก็ดีหนามแหลมมากครับมะเขือพวง อ่ะตรงนี้อีกหนึ่งกิ่ง นี่ครับ ได้ตรงนี้อีกหนึ่งท่อน หนึ่งท่อน แล้วก็ส่วนยอดครับตัดเลย นี่ตัดใบให้เหลือน้อยที่สุดครับนี่ ส่วนยอดได้แบบนี้ครับ มา ลงชำเลยครับ เฉียงๆครับรากจะได้ยาวๆนี่นะครับ เราจะได้รากยาวๆนะครับ เสียบลงไป นี่ได้กิ่งหนึ่งนะครับ เสียบลงไป อ่ะ ตั้งทิ้งไว้ในร่มลำไรแบบนี้นะครับ นี่ครับ มะเขือพวงของเรา การขยายพันธุ์มะเขือพวงของเรานะครับ นี่ อันนี้ก็เตรียมลง ลงชำหรือลงปลูกได้นะครับมะเขือพวงเอาใจง่ายนะครับ อีกสิบห้าวันครับจะได้รากแบบนี้เลย นี่ครับการขยายพันธุ์มะเขือพวงอย่างง่ายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเอ๋เกษตรสุขใจ ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ